สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะ Botox นะคะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกมากันก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมาจัดกิจกรรมค่ะ สำหรับสมาชิกที่สนใจการฉีด Botox เพื่อปรับรูปหน้านะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง Botox ของ นาโบตะค่ะ เป็น Queen of Botox เลยนะคะ ที่เขาบอกว่าสวยแบบ Queen Queen นะ ทีนี้นะคะ ตัวนี้มันดียังไงนะคะ ของแท้เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เพื่อนๆดูกันชัดๆเลยนะคะ ที่นี่ใช้แต่ของแท้หมดนะคะ มีรางวัลการันตี มีใบเซอร์ครบ นี่นะคะ มีบาร์โค้ดด้วยนะคะ สำหรับสมาชิกนะคะ ที่ดูไลฟ์จนจบนะคะ เราจะมีแจกของรางวัลท้ายไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็เงื่อนไขคือต้องกดแชร์สาธารณะ2แชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นท้ายคลิปนะคะ สำหรับใครที่อยากร่วมเล่นเกมพร้อมรับความรู้นะคะ เชิญเลยนะจ๊ะ มา ทีนี้นะคะ ตัวนี้มันดียังไงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Botox ของเกาหลีเป็นรุ่นพรีเมียมที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะผ่านอย.ของอเมริกา ข้อดีก็คือว่ามีความบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการดื้อยาเลย ตัวโปรตีนเนี่ยจะกระตุ้นค่ะให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัว toxin ตัว toxin ของตัว Botox เนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้นะคะ อันนี้คือจุดเด่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาสมเหตุสมผลนะคะ อันนี้คืออีกจุดเด่นหนึ่งนะคะ ในเศรษฐกิจยุคโควิดแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องสวยประหยัดก็แนะนำนะคะ Botox นาโบตะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ฉีดริ้วรอยนะคะ ราคาโปรโมชั่นก็เป็นราคาพิเศษ แต่สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมเล่นเกมเนี่ย กดแชร์สาธารณะ2แชร์นะคะ และเดี๋ยวท้ายเกมเนี่ยเราจะมีเกมมาให้เล่นนะคะ เราจะมีกิจกรรมดีกว่านะคะ สำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ ทีนี้นะคะ วิธีดูของแท้ก็คือเราจะมีตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆสแกนขูดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีโฮโลแกรมนะคะ แล้วก็มีบาร์โค้ดค่ะ เปิดนะคะ เปิดจากด้านข้างได้เลยนะคะ เปิดออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ท้ายตูดขวดจะมีวงแหวนสีขาวเล็กๆนะคะ ขวดนี้จะเป็นขวด200 ยูนิตนะคะ นี่นะคะ ขวดจะเป็นลักษณะนี้สีแดงค่ะ ถ้าขวดสีดำจะเป็น100 ยูนิตนะคะ เวลาที่ Botox มา มันเป็นสุญญากาศนะคะเพื่อนๆ อย่าไปโดนใครเขาลอกนะคะ นี่นะคะ ของแท้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาสอนดู Botox ด้วย แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ Botox ด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์1ไว้เลยนะคะ นี่นะคะ สอนดูก่อน สมาชิกบางคนอาจจะดูไม่ทัน เป็นแบบนี้นะคะ ซูมกันชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ชัดมากนะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะใช้ทั้งหมดจะเป็นสุญญากาศนะคะ เดี๋ยวคนไข้มาดูสุญญากาศเป็นยังไงนะคะ เวลาใช้เราก็จะผสมค่ะ ไดลูทออกมานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะดูดไซลิงเข้าไปเอง อันนี้เรียกสุญญากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ยาออกมา สำหรับสมาชิกที่ติดตามเพจนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ ทีนี้นะคะ โปรนี้นะคะ สำหรับสมาชิกที่สนใจร่วมเล่นเกมกับหมอนะคะ ก็เรามีนะคะ โปรแกรมนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ 4,000 บาท ฉีดริ้วรอยนะคะสำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ ดูไลฟ์วันนี้กดแชร์ 2 แชร์นะคะ จะได้ของแถมทั้งหมด 4 รายการนะคะสำหรับการฉีดริ้วรอยค่ะ ของแถม 4 รายการนะคะ จะเป็นสเต็มเซลล์ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเพปไทด์เก็บกรอบหน้าฟรีค่ะ ทั้งหมด 4 เข็มเลยนะคะ ในราคาแค่ 4,000 บาท 4,000 บาทของคนไข้จะได้ตัว Botox ด้วยนะคะ เสร็จแล้วคนไข้ก็จะได้ตัวเพปไทด์ด้วย แล้วก็ได้ตัวสเต็มเซลล์หน้าเด้งด้วย สำหรับคนที่สนใจเนี่ยโอนจองแพ็กเกจนี้นะคะ แค่ 1,000 บาทเท่านั้น นะคะ ใครที่ดูไลฟ์ย้อนหลังถ้าสนใจก็กดแชร์สาธารณะ 2 แชร์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอนจองทัก inbox โอนจองเข้ามานะคะ เลขบัญชีโอนจองจะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ จะเป็นชื่อบัญชีหมอเลยนะคะ อาทิตยานะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแอดมินติดต่อหาคนไข้สำหรับสมาชิกที่สนใจทำ Botox สวยแบบ queen queen ฉีดแล้ว 1 ชั่วโมงตึงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมันจะดียังไง วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ